ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับในคลิปนี้นะครับผมเก้ากุมภาจะพาทุกคนมาดูที่ดินริมน้ำอีกแล้วครับอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้เช่นเคยครับอยู่ในโครงการเดิมนะครับศุภาลัยเลข2ถนนคุ้มเกล้าซอย5นะครับแปลงนี้ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับมีเนื้อที่อยู่ที่174 ตารางวาแปลงนี้เพิ่งปรับหน้าดินไปนะครับตัดต้นไม้ไปเนื้อที่174 ตารางวาตรงนี้นะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ ประมาณ22 เมตรนะครับและแนวลึกจากหน้าแปลงไปยังท้ายแปลงที่ติดริมน้ำนะครับประมาณ34 เมตรนะครับนี่นะครับเป็นแปลงที่ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าที่ดินริมน้ำในโครงการนี้นะครับเป็นที่ต้องการของหลายๆคนมากนะครับหลายๆคลิปผมอธิบายไปแล้วนะครับในเรื่องของที่ตั้งของโครงการศุภาลัยเลข2ตรงนี้นะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่แล้วกันนะครับ ถนนคุ้มเกล้าซอย5นี่นะครับมันจะเป็นถนนที่ตัดเชื่อมต่อระหว่างถนนสุวินทวงศ์กับถนนเจ้าคุณทหารนะฮะเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับไปทางศรีนครินทร์ร่มเกล้ารามคำแหงเข้าพระรามเก้าใช้ถนนเจ้าคุณทหารนะครับวิ่งผ่านร่มเกล้าวิ่งผ่านกรุงเทพกรีฑาตัดถนนศรีนครินทร์เข้าไปยังหลังรามซอย24มหาวิทยาลัยเอแบคมหาวิทยาลัยรามคำแหงตรงนั้นนะครับ ถ้าวิ่งเส้นนี้นะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีไฟแดงเลยครับข้ามทุกๆสะพานเลยเดินทางเข้าออกเมืองนี่นะครับสะดวกสบายใช้เส้นนี้นะครับถ้าจะไปทางฝั่งรามอินทราก็ใช้สุวินทวงศ์ตัดเข้ามีนบุรีวิ่งมุ่งหน้าไปยังรามอินทราตรงนู้นสบายเลยนะครับบรรยากาศของที่ดินริมน้ำโครงการศุภาลัยเลค2หน้าน้ำตรงนี้นะครับกว้างก็ประมาณ110-115 เมตรประมาณนี้นะครับหน้าน้ำตรงนี้นะฮะด้านหลังของตัวแปลงที่ดินนะครับ หลายๆคนถามว่าโครงการนี้น้ำท่วมหรือเปล่าบอกเลยครับว่าน้ำไม่เคยท่วมนะครับไม่นับปี54ปีนั้นในโซนนี้ก็เรียกได้ว่าโดนกันน้ำในโครงการเน่าหรือเปล่าบอกเลยครับว่า น้ำที่นี่นะครับใสสะอาดมากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับไม่ใช่เล็กธรรมชาตินะครับเป็นเล็กที่ขุดดินขึ้นมาเพื่อถมดินเพื่อทำโครงการของศุภาลัยเขานะครับหลายๆแปลงริมน้ำนะครับเริ่มมีคนซื้อแล้วก็มาปลูก เป็นบ้านพักอาศัยกันเยอะแล้วนะครับยิ่งฝั่งนู้นนี่ก็จะเป็นเนื้อที่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ 200 กว่าตารางวาขึ้นเลยทั้งหมดเลยแถวนู้นนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แต่จะออกไปทางเหนือค่อนมาทางเหนือนะครับ ด้านหลังตัวแปลงเนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือมากกว่านะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็บรรยากาศช่วงเย็นนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แดดล่มลมตกมาเนี่ยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ เป็นแนวเดินเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อยู่ไกลจากที่นี่ก็ประมาณ 300 กว่าเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้นะฮะ เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่มีผลกระทบแน่นอนนะครับ เรื่องของไฟฟ้าแรงสูงนะครับ แต่ฝั่งนู้นไม่แน่นะครับ ถ้าซื้อที่ดินแนะนำซื้อโซนฝั่งนี้นะครับ หรือจะโซนด้านหน้าฝั่งนู้น เพราะว่าจะอยู่ไกล จากแนวเสาไฟฟ้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ตรงนี้ ห่างไกลแน่นอน ตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งขวามือก็มีแนวกำแพงที่ชัดเจน ฝั่งนี้เนี่ยเขาก่อกำแพงใหม่มาแล้วนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือของตัวแปลงเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นแนวกำแพงเดิมอยู่นะครับ ของตัวโครงการศุภาลัยตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะฮะซื้อที่ดินตรงนี้ไปนะครับ บอกเลยครับว่า โซนนี้มีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งก่อนถึงตัวแปลงที่ดินเองก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ไม่ได้เงียบเหงานะครับ และที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าค่าส่วนกลางของที่นี่นะครับ เริ่มต้นแค่ ตารางวาละ 5 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับที่ดินเปล่านะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าค่าส่วนกลางค่อนข้างที่จะถูกมาก โครงการนี้นะครับ เปิดขายมาตั้งแต่แรกก็ประมาณปี 2530 กว่าประมาณนู้นเลยนะครับ ผ่านมาก็ 30 ปีแล้ว แต่ช่วงนี้บอกเลยครับว่าความเจริญของถนนฝั่งถนนคุ้มเกล้านี่นะครับ มีความเจริญมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ยิ่งมีถนนตัดผ่านนะครับ ถนนตัดใหม่ ศรีนครินทร์ร่มเกล้านี่นะครับ เข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น ราชพฤกษ์2เลยก็ว่าได้นะครับทำให้ความเจริญวิ่งมาทางฝั่งนี้นะครับ เข้าออกเมืองสบายเลยนะครับ ก็ พี่ๆคนไหนสนใจอยากได้ที่ดินริมน้ำนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถติดต่อผม 9 กุมภาเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรและ Line ID นะฮะผมขึ้นไว้ตรงหน้าจอตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับ และพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากฝากขายที่ดินกับผม 9 กุมภานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ยินดีบริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผม 9 กุมภาก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกๆ คนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับที่ดินแปลงสวยๆ ที่ดินริมน้ำที่ดินราคาถูกราคาโดนใจแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอสังหาราคาดีๆ แบบนี้อีกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ